เพราะฉะนั้นวิธีการศึกษาเนี่ยที่จะที่ไม่ไม่เป็นภาพใหญ่เนี่ยมันทำให้ชาวบ้านเนี่ยมองไม่เห็นภาพนะคะ แล้วก็มีการสนับสนุน ในขณะที่เราซึ่งผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย ได้ศึกษาโครงการเหล่านี้แล้วก็เห็นว่า มันสร้างผลกระทบกับชาวบ้านแล้วก็ภาคใต้เป็นภาพรวมถ้าเรามองเป็นภาพรวม ภาคใต้จะได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยสิบสี่จังหวัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าจะมีวิธีศึกษาโครงการเนี่ยถ้าให้เห็นเป็นภาพใหญ่ ท่านก็จะต้อง มีการศึกษาในภาพรวมแล้วก็ ให้การศึกษานั้นน่ะเป็นกลางเป็นอิสระไม่มีการ กดดันนะคะไม่มีการกดดันให้มีการ ศึกษาอย่าง ถ่องแท้ครบถ้วนแล้วด้วยโครงการย่อยอีกหลายโครงการแต่กลับไม่มีการศึกษาผลกระทบและผลผลิตในภาพรวมนะคะเพราะว่าโครงการเหล่านี้แยกย่อยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโครงการท่าเรือฝั่งแหลมริ่วท่าเรือฝั่งระนองนะคะที่เอามาแล้วก็ ระหว่างเส้นทางคือ รถไฟรางคู่แล้วก็
ถึงจะมีข้อทักท้วงนะครับจากนักวิชาการนะครับผมผู้ประกอบผู้ประกอบการโลจิสติกส์นะครับหรือแม้แต่ข้อมูลของสภาพัฒน์นะครับหรือดูไบเวิลด์นะครับรวมถึงสนขนะครับข้อมูลเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ย้อนแย้งกันนะครับซึ่งผู้พัฒนาโครงการก็มิได้ให้คำตอบที่ชัดเจนนะฮะแก่ประชาชนในพื้นที่นะครับเราจึงมีข้อกังวลนะครับหลากหลายมิตินะครับถึงใช้ เวทีนี้นะครับผมที่จะ เสนอนะครับผมแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับต่อการดำเนินโครงการนี้พร้อมกับแนะนำนะครับข้อแนะนำเพื่อให้ท่านพิจารณานะครับอยู่ประมาณสามนะครับ
อ่าวอ่างราชกรูดค่ะ วันนี้เรามาเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอให้กับนายก แล้วก็มาบอกถึงปัญหาความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ นายกฟังคนรวยมาเยอะแล้ว วันนี้อยากให้นายกฟังคนจน คนที่จะมีปัญหาในพื้นที่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะเป็นพี่น้องที่จะเป็นแกนนำในการพูดนะคะ ยืนค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้องเข้าไปแล้วโทษนะพี่ผมขออนุญาตเข้าไปนะกุ้งเข้าไปเถอะกุ้ง กุ้งเข้าไปหน่อย
ค่ะที่มาพบพวกเราโบกไม้โบกมือต้อนรับนายกหน่อยค่ะ ค่ะ ขอตัวแทนเดี๋ยวเราจะยื่นหนังสือกันเลยนะคะขอเชิญตัวแทนมายื่นหนังสือให้กับท่านนายกด้วยค่ะ ขอเชิญนายกเข้าไปข้างในค่ะ เชิญท่านนายกเข้าไปข้างในค่ะ นะคะ
กับผมนายสมโชคจตุรัสนะฮะตัวแทนเครือข่ายคณะทำงาน กลุ่มรักประโต๊ะนะครับ พวกเราทราบดีนะครับถึงความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีนะครับในการบริหารประเทศภายใต้การนำของท่านนายกนะครับ ที่มีความมุ่งมั่นจะสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้ดีกว่าในทุกมิตินะครับหลากหลายนโยบายนะครับของ รัฐบาลนะฮะภายใต้การนำของท่านนายกพวกเราก็มิได้คัดค้านนะครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับ
ผมผมสรุปโดยสังเขปแล้วกันนะครับว่าท่าน ท่านมีข้อ สงสัยอยู่หลายข้อนะครับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการศึกษาโครงการ Land Bridge นะครับว่าครอบคลุมหรือเปล่า มีอิสระหรือเปล่า ดูแลทุกๆมิติหรือเปล่าไม่ใช่แค่ Land Bridge อย่างเดียวอุตสาหกรรมที่จะมาต่อเนื่องในอนาคตด้วย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาคม นะครับ ประชาชนท้องถิ่นด้วยนะครับตรงนี้รับฟังครับแล้วก็จะนำไปพิจารณาเป็นข้อประกอบการทำเอกสารศึกษาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีความกระจ่างในจุดประสงค์ของการทำแลนด์บริดจ์ นะครับแล้วเมื่อกี้ก็มีการ พูดคุยตามมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้นะครับนอกเหนือจากแลนด์บริดจ์ซึ่งผมมั่นใจว่ารัฐบาลนี้ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว มาตรการที่เราจะสร้างสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลที่ตั้งที่ที่พังงาท่านท่านตามมาท่านคงทราบดีอยู่แล้วดำเนินการแล้วโดยรัฐบาลนี้ แล้วก็เรื่องของการประมงเมื่อกี้นี้เองก็มีทางคณะกรรมการประมงนะครับหลายๆจังหวัดสิบสี่จังหวัดมั้งมาขอบคุณว่าอาทิตย์หน้าจะเอาพรบประมงเพื่อทำให้ปลดล็อกของ ห้า ไอ ยู ยู ทำให้พี่น้องชาวประมงสามารถกลับมาค้าขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็รัฐบาลนี้ก็ได้ผลักดันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เมื่อกี้ท่านก็ได้กรุณาพูดไปแล้วเรื่องวัฒนธรรมเรื่องกีฬาเรื่องอาหารนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกบรรจุไว้ในนโยบายของรัฐบาลนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอยืนยันครับว่า ทุกเสียงทุกเสียงของพี่น้องประชาชนจะได้รับการรับฟังไตร่ตรองที่ดีจากรัฐบาลนี้ครับขอบคุณครับ
ประเด็นต่อมาท่านต้องยกระดับกระบวนการศึกษาภาพรวมของโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรทั้งในมิติสิ่งแวดล้อมสำคัญมากค่ะวัฒนธรรมค่ะสุขภาพของประชาชนในพื้นที่สุดๆเลยข้อนี้ค่ะโดยมีกลไกกระบวนการที่ศึกษาจะทำให้เกิดประมวลผลการศึกษาในภาพรวมโครงการทั้งหมดค่ะอันจะทำให้ท่านได้เห็นข้อมูลและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแม่นยำทุกมิติตั้งแต่ปลายน้ำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำของโครงการประเด็นที่สามท่านควรศึกษาทางเลือกในการพัฒนาจังหวัดระนองและชุมพรและภาคใต้ในมิติอื่นๆด้วยค่ะอันรวมถึงการศึกษาที่แท้จริงของภาคใต้โดยเฉพาะขีดเส้นใต้อีกการท่องเที่ยวการประมงครัวของโลกครัวเกษตรคือด้านการเกษตรรวมถึงมิติด้านสังคมวัฒนธรรมโดยใช้นโยบายแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะ